โอ้โห โคตร
แล้วมึงให้ไฟฉายมาแต่แมปสว่างไม่มีตัวไม่มีตัวเหี้ยไม่อยู่ใน
ไฟฉาย นั่นไงเนี่ยกูเก็บได้กูเก็บ ไปนี่ผีเหรอเนี่ยนี่คือผีใช่ไหม ไปหมดละเอาไว้ เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
ตัวเป็ด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันมันหัวร้อนอ้อยมันหัวร้อน
กูไปกด E ใส่มันอ่ะ แล้วอย่าไปกด E ใส่มันแม่ง
เฮ้ย เฮ้ยคนแคะตีกูไอ้อะไรไง
ไม่ใส่กู
โอ้โห ไป ไอ้เหี้ยมึงดูหมีด้านหลังนั่นดิ
เอ้ยมันเป็นตำรวจนะ
เอาเอาเอาขึ้นมานั่งเอาขึ้นมานั่งเอาขึ้นมานั่ง
ชาวบ้านไม่เป็นมิตร
ชาวบ้าน ที่นี่ระวังนะ
ที่นี่ระวังนะ กูขึ้นมาแล้วไอ้สัส
โอเคขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ย
เฮ้ยตัวเหี้ยนะ โอ้ยตีเฮ้ยตี
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้ไก่ไอ้ไก่โดนเกาะตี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 
ตีอยู่ตีอยู่
ไอ้เหี้ยเกาะแล้วมันเกาะกู ไก่มันตายแล้วมันตายแล้วแต่มันมันเกาะกูเหี้ย
อุ้ยอุ้ยเอา ไอ้กูกระเด็น
แต่มันเปิดไฟฉายได้นะ เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่ตีไม่ได้ด้วย ดูรถชนดิ
ว่าอย่าเลย
ผู้คนหันเฮ้ยกูว่านั่งดีกว่าไม่มืดแล้วนะ
อ้อย เฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเค อ้อย
เฮ้ยไอ้ไก่มันมีศพไอ้เหี้ย
เฮ้ย แม่พ่อมึงเหรออะไรวะ ตกใจหมดเฮีย กูก็นึกว่ากดผิดแล้วแม่งมันมีเสียงเอฟเฟกต์ไอ้ห่าแม่งเสียงดิสก็ไม่มีเลย
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ไก่ดูที่
เฮ้ยขึ้นเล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 ย โอเค โอ้โหเฮียเอ้ยอ้อยรถลิงอ้อย ไอ้เฮียมีเยซูด้วยสัตว์ดูหน้ามัน